นี่เตรียมตะไคร้ ตะไคร้สับนะ
อืม รากผักชี
นี่ทำหลนปูปูอะไรนะปูดองหรือว่าปูเค็ม
ปู ปูเค็ม
อันนี้แค่แบบทุบๆแตกๆก็พอไม่ต้องสับละเอียดนะ
ทุบแตกก็พอ อืมใช่
นี่ใช้พริกเจ็ดสิบเม็ดนะเนี่ย
ใช่
อ่าเผ็ดหน่อยอืม
พริกสวนนะพริกสวน
ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้โรยหน้า
ได้ไม่ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดก็
อันนี้พริกพริกหยวก
ลดหน่อย พริกหยวกหรือพริกหนุ่มนะ
อืม
อืม หั่นประมาณนี้นะ
อืม
เพราะเดี๋ยวเราต้มมันจะได้ไม่เละเกินไป
ใช่ อืม
เนี่ยปูเหลนเอ้ยปูเหลน <laughs> ปูหล่นมานี่ เรียกว่าสูตรเด็ด เนี่ยคนชอบ
ตรงนี้เดี๋ยวต้องลงไปเคี่ยวก่อน
อืม
ลงไปคั่วก่อน
แล้วแล้วแล้วพริกตรงนี้ไม่ต้องคั่ว
พริกไม่ต้องพริกไม่ต้องกับอันนี้ต้องลงไปนั่นก่อน
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยว ใส่เลยนะ นี่หอมแดงนะ
หอมแดง
ก็ลูกประมาณเท่านี้
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดเล็กมากนะ อันนี้ก็ซอยซอยบางหน่อยนะอืม
ซอยบาง อืม
เพราะจะลงไปเคี่ยวเหมือนกัน
อืม
ส่วนผสม มีอะไรบ้างมะ
กะทิ
กะทินะ
มะขาม
มะขามเปียก
หอมแดง
อืม
พริก พริกหยวก
พริกหนุ่มพริกหยวกอ่ะ
กะปิ
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ ปูดองปูเค็ม
อืม
แล้วก็ตะไคร้ พริกขี้หนูสวนหมูหมูสับ ชูรสนิดนึง รสดีนิดนึง
ก็น้ำปลานะ
น้ำปลานิดนึงอ่ะ
อ่า
อันเนี้ย
ทีนี้พริกนี่เราแยกเป็นสองอย่างเพราะว่าเดี๋ยวที่เป็นเม็ดนี้เราจะโรยหน้านะ
จะโรยหน้า
อ่าโอเคเดี๋ยวมาต้องตัดไอตัวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องตัดไอ้ขา
ตรงเนี้ย ที่แหลมๆออกโอเคเดี๋ยวเราจะตัด
ใช่ กินแล้วจะได้ไม่ทิ่มคอ
โอเคเดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ปรุงแล้วนะเนี่ยดูหน้าแม่ครัวหน่อย
ไม่ไม่
<laughs> แม่ครัวเขิน
โอเคนะ
<laughs> อ่าอ่าเดี๋ยวไปตัดไปตัด ใช้กรรไกรตัดนะง่ายง่าย
ปูนี่ต้องทุบด้วย
ทุบตรงไหนอ่ะ
ทุบก้างไอ้ก้าม
ทุบไหนนะ ก้ามเหรอ
ก้าม
ก้ามตรงตรงก้าม
นี่นี่
อ๋อ คือตรงนี้
อืมจะต้องทุบ
นี้เราใช้ปูแปดขีดนะ มีเท่านี้
ซื้อได้เท่านี้
หาซื้อยาก ใช่
จะต้องแกะ นี่ติดตัวนี้ไม่ ดำ
อืม
ดำก็ต้องเอาออก
อ๋อ
ถ้ามีอันนี้เราเก็บไว้
มีไข่อ่ะ
มีไข่มันมัน ตัวนี้ตัวเมีย
อ๋อแต่กระดองมาทิ้งเลยเหรอ ไม่ทิ้งเหรอ
ไม่ถ้าไม่สวยก็ทิ้ง
อ๋อ
นี่ตัวเมีย
อืม ดูยังไงตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียแป้นมันจะมันจะใหญ่ ตัวผู้มันจะแหลมเนี่ยตัวผู้
ตัวผู้จะแหลมแหลม
ตัวเมีย
อ๋อ ตรงนี้จะแหลม
อืมตัวเมียแกะหมดให้แล้ว
นี่ตัดตรงขอบกระดองออกนะที่มันงอๆนะ
เออ จะได้ไม่เปลืองเครื่อง
เหมือนที่เขา
กินง่ายไง
ทำปูดองด้วย
เดี๋ยวตัด
เพิ่มพริกหยวกอีกหนึ่งเม็ด รากผักชี
ก็ข้าวราดผักชี
ใช่ ผัดเลยไม่ต้องน้ำมันนะ แต่ว่าให้ใช้เป็นกระทะแบบกระทะกัน กันอะไรนะ มีเครื่องกระทะเครื่อง อ๋อ เพราะเดี๋ยวน้ำมันมาจากกะทิด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
ลองไปได้
แล้วอย่างนี้ ถ้าเราไม่ได้ตำอย่างเงี้ย แล้วไอ้พวก ที่มันเป็นก้างๆเนี่ยมันจะละลายแบบ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็นิ่มใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็นิ่ม
อ๋อ
ก็ทำ หลนตรงนี้เขาไม่ให้ตำ
ทำไมอ่ะ จะเขียวเหรอ
มัน มันต้องการเคี้ยวไง
อ๋อ ให้มีเนื้อ อืม ให้มี texture ต่อไปก็ ใส่พริก
อีกสักหน่อย ใส่หมู
นี่หมูบด
ที่หางกะทิ
หางกะทิ
ที่ให้เขาเป็น ไม่ให้เป็นก้อน
นี้เราก็ใช้กุ้งหมูไก่ ปู
ปูกุ้ง
อ๋อ แต่ไม่เอาปลา
ปลาทำแล้วแม่บอก
อืม
แต่ถ้าปลาอินทรีขายนะปลาอินทรี
แล้วถ้าปลาแซลมอนได้ไหม
ปลาแซลมอน
แต่ปลาแซลมอนจะแข็งนะ
กลิ่นมันไม่ได้มันกลิ่น มันมีกลิ่นปลาแซลมอน
อืม
ปลาอินทรีได้ มีหมดเลยนะใส่
นี่เครื่องปรุงสามสามอย่างอืม
แล้วก็กะปิ
นี่น้ำตาลปี๊บกับกะปิใส่กะปิก่อน
หอมไหม
อืม แต่ใส่ก็ต้องระวังเค็มนะเพราะมันมีทั้งกะปิทั้งน้ำตาล
ใช่
อืมบางคนใส่รสดีรสดีก็เค็มอีก ต้องระวังอันนี้น้ำตาลอ่าน้ำมะขามเปียก
นี่
<coughs> กลิ่นมาแล้วเนี่ย อันนี้ตอนแรกน้องนึกว่าใส่เต้าเจี้ยวด้วยไม่ต้องใส่
ไม่ไม่ต้อง
อ๋อ เหมือนแต่ว่าเวลากินนั้นมันเหมือนกินเต้าเจี้ยวนิดนึง
ใส่น้ำตาล
นี่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
นี่น้ำตาลโตนดนะ
เนี่ยเริ่มละลายเริ่มเหนียวแล้ว
อืม
นี่ใส่หัวกะทิแล้วก็
ใส่
แล้วก็เคี่ยว
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มันตรงนี้ให้ ให้ปูเขาสุก ให้เราหน่อย เราไม่ต้องการให้ให้กะทิมันดำ
อืม เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ด้วย ค่อยๆใส่กะทิลงไป รอให้ล็อตแรกสุกแล้วค่อยๆเติมลงไปทีละนิดจนหมด
ที่เดือดแล้วแล้วก็ปิดไฟ
ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยว
จัดใส่จานแล้วก็จัดผักทานได้เลย
อืมอันนี้เก็บได้กี่วัน
ปูด เข้าตู้เย็นก็สองสองสามวัน
สองสามวันนะนะอืมมีกะทิอืมอืม
สองวันถ้ามันมีกะทิ
โอเค
เนี่ย ปูหลนของมาดามดวงตา
อืมมาดามดวงตา สนใจสั่งได้
สั่งได้เลย
อันนี้ก็อร่อยนะอะไรน่า น้ำยาปูก็อร่อยเดี๋ยวให้ม้าทำน้ำยาปูให้ดู
ใช่
เครื่องปรุงจะอยู่ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวจะเขียนไว้ พอดีข้าวเย็นมื้อเย็นพอดีอร่อย แซ่บเสร็จแล้วแล้วก็ โรยพริกหน่อยนึงนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว กลิ่นหอมนะ ต้องแบบรีบไปตักข้าวมาเลยด่วนๆ สีสันกับหน้าตาก็น่าดูมากๆ ปูเน้นๆน่ะ มีใส่ ลูกโดดสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดๆด้วยนะ แล้วก็ยิ่งกินคู่กับผักสดก็ยิ่งเข้ากัน ความหวานของผักจะดึงรสชาติของปูหลนให้มันนัวขึ้น อร่อยขึ้น ต้องลองค่ะ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นกด้วยนะ หรือว่าใครที่มีคำแนะนำหรือมีคำถามก็ใส่เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ